สวัสดีค่ะ สาวน้อยมาจากไหนเนาะชื่ออะไรลูกแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญดาวพลบี้ค่ะชื่อเล่นชื่อน้องนาเดีย อายุ สิบสอง ปีค่ะ อ่า ตอนนี้อยู่โรงเรียนอนุบาลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามจ้า มื้อนี้นะจ้า หนูก็มางานเสวนาหมอลำขอนแก่นเด้อจ้า
น้องนาเดียนี่เห็นครั้งแรกมีดูดูแล้วเหมือนคุ้นๆในทีวี หนูมีผลงานอย่างในลูก
ผลงานของหนูที่ผ่านมาเด้อค่ะก็คือ เรื่องอั่นคมพยศเด้อจ้า แสดงเป็นนางเอกตอนน้อย คู่กับอั่นพี่มิกทองระย้าเด้อจ้า
ดัง ๆ ลูก
แล้วก็นักตบบ้านโคกปังเด้อจ้า แสดงเป็นตัวร้ายเด้อจ้า
ป๊าดผลงานไม่ธรรมดานะนี่
แม่นจ้า แล้วก็มีอั่นโฆษณาไวตามิ้ลเด้อจ้า คู่กับพี่มาริโอเด้อจ้า
ป๊าด
แม่นจ้า
แม่คุ้นแล้วยายยายคุ้นแล้วตอนนี้พูดแล้วคุ้นแล้วโฆษณากับพี่
แล้วก็
มาริโอ
เอ็ม วี ของอิหยังนะ มนต์แคนแก่นคูนเด้อจ้า ชื่อเพลงว่าพร้อมสู้ไหวไปกับอ้ายบ่เด้อจ้า
นอกจากแสดง เอ็ม วี โฆษณา เล่นหนังและเฮ็ดหยังได้อีกลูก
อันหนูก็ฟ้อนหมอลำได้จ้า ร้องหมอลำได้ แล้วก็ร้องเพลงได้จ้า
เอาอันวันนี้ขอหนึ่งเพลงกับหนึ่งกลอนลำหนูจะเอาไหนก่อนก็ได้นะลูกเด้อ
จ้ะ หนูนะจ้าสิมาร้องกลอนแนะนำตัวเด้อจ้า แม่ครูดอกเตอร์ราตรีศรีวิไลเป็นผู้แต่งให้เด้อจ้า ขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่านมาม่วนซื่นสำราญปล่อยทุกข์จิตใจ หนูไม่ใช่ฮิโนกิที่ไหนบอกให้เข้าใจชื่อดาวคนวี นิกเนมนาเดียขวัญดาวดาวเสน่ห์ สไตล์โก้เก๋สิ่งแบบเท่ๆพอดีพอดี ชอบด้วยชีวิตจิตใจอีหลี original ของดีต้นฉบับสวยงาม ของดีมีตั้งอยู่เธอเริ่มฝรั่งเรียกเขาเจอไทยเอิญวัฒนธรรม มรดกอันสวยงามเลิศล้ำอีกหนึ่งวัฒนธรรมคือเสียงลำเสียงแคน แดนอีสานหรือกอง หรือกองมองเห็นโดดเด่นให้มาเห็นเราอยากฟ้อนอยากฟ้อนย้อนย้อนใส่น้ำอยากแค้นจำแค้นจำลำกอมขับขาดมันคือจิตวิญญา น ลูกอีสานของเฮาแท้แท้ ใครสนใจไปเยี่ยมยามถามข่าวหนูเป็นลูกสาวของคุณพ่อจินดา พ่อมีอาชีพเป็นตำรวจเด้อจ้า พันตำรวจโทจินดา แม่อรัญญาพลดี การศึกษาชั้นป หก นะท่านที่โรงเรียนอนุบาลอชื่นชมเหมาะสมดี อายุเต็ม สิบสอง ปีนี้ อยู่อำเภอชื่นชมซิตี้จังหวัดมหาสารคาม หนูชอบกิจกรรมเริงร่า เรียนบัลเล่ต์หัดขี่ม้า ฝึกรำไทยได้สวยงาม ยิมนาสติกและฝึกมวยไทยฝึกท่ารำแสดงหนังไทยและหมอลำ แบบอีสานบ้านเฮา โกงผาเงา ผาเงาภูมิปัญญาอันเก่าแก่ซึ่งห้อยพ่อแม่สร้างไว้ สร้างไว้ให้เฮาได้ต่อสานคู่หมอลำพื้นบ้าน พื้นบ้านสร้างอาชีพให้ยาวไกล ยายผู้ด็อกเตอร์ราตรีศรีวิไล ผู้สั่งสอนความรู้
อ้าวเก่งมากเก่งมากความจำดีด้วยสุดยอดเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องน้องอะไรนะคะน้อง
ค่ะ น้องนาเดียค่ะ
น้องนาเดียนะคะอันนี้เป็นกลอนลำกลอนลำของแม่ราตรีศรีวิไลวันนี้อันนั้นคุณยายขออีกหนึ่งเพลงเอาเพลงอะไรเกี่ยวกับพ่อเมื่อกี้
พระคุณพ่อเหรอ
พระคุณพ่ออ่า
อ่ะก็ได้อ่ะ
พระคุณของพ่อที่ได้ก่อชีวิต ยิ่งใหญ่กว่าปฐพี ขอ สดุดี คุณพ่อ
ดังๆลูก
ล
ขยับูมาก็ได้
กๆทุกคน จะรวยหรือจนอย่ารังรอ รีบทดแทนคุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่านตาย พระคุณของพ่อ สูงขอบขอบฟ้าเบื้องบน ลูกชายหญิงกี่คน พ่อก็ทน เลี้ยงได้ ได้ดิบได้ดี อย่าพากันหนีพ่อไป พ่อคนเดียวเลี้ยงให้ได้ หญิง และชายควรไตรตรอง พ่อนี้เงินไม่มีแสนยากจน แต่บวชลูกทั้งคน ต้องดิ้นรนหา เงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มันมอง บวชให้คนยกย่อง ญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณของพ่อที่ได้ก่อกำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ลืมตา จนวาสนา ค่าสูงได้บวชพ่อยังไม่ตาย ลูกอย่าได้สร้างเวรมาบวชให้พ่อตอนเป็น ดีกว่าบวชเณรหน้าไฟ
เสียงร้องลูกทุ่งเพราะมาก
จ้า
แสดงว่าหมอลำนี่เขายังไม่เป็นลาว แต่ลูกทุ่งนี่สุดยอดเลยลูก คุณยายแต่งแต่งเพลงเป็น เดี๋ยวคุณยายจะแต่งเพลงไปฝากเด้อ เด็กคนนี้เวลานั่งอยู่เรียบร้อยบ่ปากบ่จา แต่พอคุยเป็นตุเป็นตะสมกับหนูเป็นดาราดังช่องต่างๆ ฝากติดตามน้องนาเดียด้วยเด้อจ้า